มันบอกว่าจับที่โจรที่ขายข้อมูลให้ส่งอีกทุกอย่างมาแล้วจะตรวจสอบแล้วพอตรวจสอบเสร็จมันบอกว่าจะส่งเงินคืนให้
อืม
เอาเรามันออกเลยเนาะเฮ้ยจังไหนล่ะ
กับแอปโทรศัพท์ค่ะ
นี่อะไร
นี่ นี่คุณ
เลขบัญชีปลายทาง
จ้า
คนละ
แล้วก็บอกให้เข้าไลน์เข้าอะไรมันก็บอกหมดทำไม่เป็นก็
เขามีส่งข้อความมาทางไลน์ไหม
มีครับมีไลน์
มันก็บอกหมด
ไม่เป็นไรเอาเบื้องต้นก่อน
คนนี้ถูกดำเนินคดี
เอาแค่ สั้นๆได้ใจความเพราะสุดท้ายมัน
ในการฟอกเงินและเขาซักทอดมาหาคุณยาย
เวลาสอบมันต้องมาสอบยาว
เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการโทรวิดีโอ
แต่ถือว่าเปิดเรื่อง
ทางวิดีโอ
ครับ
แล้วเขาก็โทรแล้วเขาก็โทรติดต่อกันเรื่อยๆ
ครับ เขียนเบอร์โทรครับผม
แล้วก็มีคำสั่งศาลจนเขาได้ชื่อยาย แล้วเขาก็ทำ ใบคำสั่งศาลปลอมเนี่ยมาหาคุณยาย
ธนาคารปฏิเสธการจ่าย
ครับ
เดี๋ยวไป
ให้ทำลายแม่ทำไม่เป็นก็บอกให้ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนี่
คุยทางข้อความ
คุยกันทางไลน์แล้วบอกว่าจะวางสายนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ขายข้อมูล มันบอกว่าจับที่โจรที่ขายข้อมูลให้ส่งอีกทุกอย่างมาแล้วจะตรวจสอบแล้วพอตรวจสอบเสร็จมันบอกว่าจะส่งเงินคืนให้
ก็คือหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จ้า
หลอกว่าเรามีส่วนพัวพันในทางคดี
จ้า
เป็นเจ้าหน้าที่อะไรตำรวจหรือปปงปปช
เป็นตำรวจค่ะ
อ้างว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
เป็นพวก ESI พวกนี้ค่ะ
อ๋อเจ้าตำรวจ
อยู่สภ.
บอก DSI
อยู่สภ.ราชบุรีค่ะ
อ๋อเขาตั้งโปรไฟล์เป็นสภ.ราชบุรีไหม
จ้า
แล้วก็ ห้ามไม่ให้บอกคนอื่น
ห้ามไม่ให้บอกใครเป็นเด็ดขาดเป็นความลับราชการเขาบอกว่าคือแจ้งมิจฉาชีพ หลอกเงินค่ะ
เหตุเกิดเมื่อไหร่ครับเมื่อนี้บ่
เมื่อนี้แหละค่ะ
โอ้ คุณยายเพิ่งไปกดเงิน ของกระตุ้นเศรษฐกิจมาแม่นบ่คุณแม่
ค่ะ
อ๋อไปกดมาเมื่อใดครับ
กดมาวันที่26ค่ะ
26
จ้ะ
เดือนนี้
เดือนนี้ค่ะ
โอ้ครับคุณยายมีโครงการว่าจะนำเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ไปเฮ็ดอิหยังครับผม
ไปเฮ็ดหัวค่ะ
อืมครับก็เลยเกิดเหตุก่อน
ก็เลยเกิดเหตุมา นั่นก่อนค่ะ
ครับ เพิ่น คุยกับเราว่าจั่งใดเพิ่นค่อยจั่งได้ให้เรา
เพิ่นบอกว่าเขาเป็นคนที่ขายข้อมูลให้ผู้แจ้งให้แจ้งมิจฉาชีพที่ฟอกเงินค่ะเขาว่าซื้อเขาไปอยู่ใน
ไปโอนให้นะครับ อืม คุณยายก็หลงเชื่อ
นั่นฟอกเงินค่ะก็เลยหลงเชื่อเขา
ครับ โอนนี่โอนผ่านใดผ่านแอปโทรศัพท์หรือว่าโอนเงินสด
ผ่านแอปโทรศัพท์น้ำแล้วก็ผ่านเซเว่นน้ำค่ะ
อ๋อแสดงว่าโอนสองขยัก
สองขยับค่ะ
อ๋อครับ โอนผ่านเซเว่นนี่โอนเงินสด
จ้ะ
เขามีหมายเลขบัญชีมาให้เหรอครับ
มีค่ะ
อืมครับ
มีหมายเลขบัญชีบอกด้วยบอกว่าให้โอนอย่าไปบอกว่าโอนให้เจ้าหน้าที่นะบอกว่าโอนให้ลูกชาย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ